ว่านมเหศวรกับว่านนางพิมพ์ต่างกันอย่างไรครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามารู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับมารู้จักว่านนางพิมพ์กับว่านมเหศวรครับมาเปรียบเทียบความแตกต่างกันของว่านนางพิมพ์กับว่านมเหศวรนะครับ เรามาดูกัน นี่คือว่านนางพิมพ์ครับนะครับ
อันนั้นจะบ้านน้ำ
ใช่ครับลูกตรงนี้ก็จะเป็นสี
ดำ
ดำคล้ำเนาะอันนี้คือว่าน
บ้านนางพิมพ์
มเหศวรนะครับ ถ้าใบแก่ไปตรงนี้เขาก็จะดำมากขึ้นนะครับตอนนี้คือยังต้นอ่อนๆอยู่เนาะนะครับ
อันนี้ใบแต่
เรามาดูความแตกต่างครับลักษณะของต้นดูก่อนเลยครับ ลำต้นจะลายเหมือนงูเลยครับ
อ๋อไม่เห็นเหมือนเลย
นี่ ลายเหมือนงูเลยแล้วก็สีเข้มนะครับ เหมือนกับว่านพญาจงอางเลยครับ
จ๋า
มาดูฝั่งมเหศวรนะครับว่านลายเหมือนงูเหมือนกันครับ แต่ว่าสีเขาก็จะไม่เข้มเท่านะครับ มาดูลักษณะของใบครับ ใบของว่านมเหศวรก็จะยาวเรียวนะครับ แล้วก็มีความเว้าตรงนี้นะครับ ส่วนหน้าใบของว่านนางพิมพ์ก็จะกลมหน่อยเนาะ หน้าก็จะป้านกว่านะครับตรงนี้ก็เว้าเล็กน้อยมาดูหลังใบกันครับ
ว้าว
หลังใบกระดูกสีเขียวขาวใสธรรมดานะครับ หลังใบทางนี้ก็กระดูกขาวใสธรรมดา ดังนั้นจุดแตกต่างที่ชัดเจนนะครับก็คือ
อันนั้นคือต้นอะไร
ขนาดของหน้าใบนะครับ แล้วก็สีด้านในนะครับก็จะออกสีไม่ชัดเท่ากับว่านนางพิมพ์เนาะสำหรับว่านมเหศวรนะครับการขยายพันธุ์ก็ขยายด้วยไหลเหมือนกันนะครับ นี่คือข้อแตกต่างที่เพื่อนๆสามารถนำไปแยกแยะหากเจอต้นใดต้นหนึ่งได้นะครับรู้จักพืชง่ายๆสไตล์บ้านพันไม้พอเพียงนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แลกเปลี่ยนความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดการปลูกต้นไม้กันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ